สวัสดีค่ะมื้อนี้อีเวอร์พาแซ่บนะคะ จะพามากินยำปูม้าค่ะ มื้อนี้นะคะ ได้น้ำยำมาจากร้านโซเจงด้วยค่ะ น้ำยำร้านโซเจง อันนี้ปูนะคะ ได้ปูมาจากจังหวัดสุราษฎร์นะคะ ส่งส่งมาจากจังหวัดสุราษฎร์วันนี้มื้อนี้ตัวเล็กค่ะ มื้อนี้ได้ปูตัวน้อยนะคะ แต่ว่ากะสดคือเก่าค่ะ เพราะว่าสั่งตรงจากเรือนะคะ มาค่ะ มากินนำกันเนาะ อันนี้เป็นน้ำยำจากร้านอีเวอร์เนาะ รับประกันความแซ่บค่ะ ผู้ใดบ่แซ่บก็ไปหาหมอค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ไปหาหมอบ่ได้เด้อสิเป็นโควิด คุณหมอเพิ่นสิเป็นโควิด <laughs> บ่เห็นเด้อค่ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ามากินอยู่ผู้เดียว โอ้ยน้ำลายแตก มาเด้อมาเด้อ ขออนุญาตโรยนะคะ โรยเลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือจ้า ว้าว แบบนี้ละจ้า ยั่วๆค่ะ <laughs> มาเด้อมาเด้อ <laughs> ยำปูม้าสดมื้อนี้ยำน้ำยำน้ำอ่า น้ำมะนาวสดนะคะ อีเวอร์ใส่น้ำมะนาวสดด้วยจ้า จะราดน้ำแล้วนะคะ รับรองอ่ารับประกันค่ะความแซ่บน้ำยำร้านอีเวอร์นะคะ มักเผ็ดสั่งได้ค่ะ มักเปรี้ยวกะใส่บักนาวเติมช่วงนี้บักนาวหลายคักค่ะ ใส่น้ำยำลงไปยั่วๆจ้า อืมหอม หอมน้ำบักนาว อ่ะ อีเวอร์เอาไว้ถ้าสดน้ำ นี่ก็จะเป็น ขึ้นช่ายค่ะ มาเด้อมาเด้อ <laughs> กินข้าวน้ำกัน โอ้ กินยำปูม้าน้ำกันนะจ้า อ่ะ มาค่ะ ปูสดจ้า อีเบิร์กกะสิขออนุญาตใส่มือคือเก่า เอาขออนุญาตกินปูสดนะคะ อืมปูสดค่ะ ผู้ใดมากินยำน้ำร้านอีเวอร์นี่ ร้านโซเจงเนี่ย จะได้ความสดกลับไปนะคะ อืมแซ่ บค่ะ เดี๋ยวเด้อ ช้อนนี่คือสิซดบ่แซ่บค่ะ ขออนุญาตใส่ช้อนใหญ่เนาะ ขออนุญาตใส่ช้อนใหญ่เพิ่นว่า ช้อนน้อยมันใส่ได้หน่อยไหม มาเด้อค่ะ เอา มือกล่องน้ำลายแตก
ยำมะเขือนะอืม
อืม
กัดเลยเอาหน่อยฮะ
อืม
อืมทำมะเขือนะมะเขือนะ หิวเขาแล้วครับ
<laughs>
กัดมะเขือนะ
คนถือกล่องน้ำลายแตกแล้วค่ะ
ยำมะเขือกรอบๆเพื่อนเนี่ย จำน้ำยำ อืม
กินได้บ่ค่ะประเภทผัก มาเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องทาง เฟซบุ๊ก ที่กำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ กินข้าวนำกัน อืมปูสดคักค่ะ ไอ้เบิร์น อ๋อคนไทยก็อยากกินน้ำ จะกินมันปูค่ะ อีเวิร์นล้างโซดาแล้วนะคะ สุดค่ะ สุดอีหลีมื้อนี้ อืม ใครบ่แซ่บให้ไปหาหมอเด้อค่ะ
ยำมะเขือใส่ในละ
อืม อืม แซ่บลืมหัวรุ่นนี้เนาะ มาค่ะท่านผู้ชม อืม แซ่บ
อืม
สุด
พอพอแล้วละมันสิเบิดก่อน
อ๋อมือกล่องอยากกินน้ำ เอ้า เดี๋ยวขอกินเบิดจะ เครื่องถาดก่อนเด้อ
เอา
มือกล่องค่อยมากินน้ำ เอาที่มัน ฟินๆมากินดิ นี่
ยำเลยนะบ่ต้องซด
เอาบ่สด เอา
อืม
มาจ้ะ <laughs> มาเด้อค่ะ <laughs> เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองค่ะ ป๊าด ผู้ใดบ่ได้กินจะฟ้าวตายเด้อพี่น้อง มาค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้กินอย่าฟ้าวตาย กินมันอีกก่อน กินมันปู เดี๋ยวรอบหน้าอีเวอร์สิสั่งปูไข่ อันนี้ขนาดบ่แม่นไข่นะคะ อันคัดตัวแม่ คัดตัวแม่มาค่ะ นี่นะ เดี๋ยวรอบหน้าอีเวอร์สิสั่ง ปูไข่ มาเด้อ ขออนุญาตใส่ ยวงใหญ่นะคะ เพิ่นเอิ้นหยังบุ ถึงบทอ้วนก็ต้องอ้วนจักสิจ้อยดอกมันยัง <laughs> ยั่วๆจ้า <laughs> ยำปูอารมณ์ดี ปูหวานค่ะค่ะ ขอบคุณเด้อพี่น้องทางสุราษฎร์ ส่งปูมาให้กิน รีวิวต้องเข้าแล้วล่ะ <laughs> บ่บอกดอกว่าว่าร้านใด <laughs> เอา กินปูคืออารมณ์ดีค่ะ มาเด้อจ้า เอามือมือกล่องก็หิวหิวน้ำ ยั่วๆมือกล่องหิวน้ำจ้า อืม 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 น้ำยำกับสั่งได้เด้อจ้า ร้านโซเจงสาขาแปด ยำยำถุงละห้าสิบบาท คันบ่แซ่บหั่น จักสิว่าจั่งใดแล้ว รถรีเฟอร์ต้องทำงานแล้วล่ะคันบ่แซ่บนี่ โอ้โอ้สุดสุดสุด อืม อืม มาจ้ะกินมันปูนำกัน ได้น้ำลำไยจากแก้วคือสิ อืม เจ้าหิวน้ำข่อยปะ อืม มะเขือปลูกเอง เก็บมาจากบ้านย่าปลูกเอง แตงกวาปลูกเอง สวนกุ๊กเจี๊ยบ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ แตงสดจากสวนกุ๊กเจี๊ยบ อีกอีกจะค่ำเนาะพี่น้อง อีกค่ำหนึ่ง อีเวอร์เรียตนมือกล่อง <laughs> อืม อ่ะ <laughs> ค่ะ ชอบกดไลค์ถูกใจให้กดแชร์ด้วยค่ะ กด ติดตาม ช่องอีเวอร์น้ำแน่ด้วยค่ะ ช่องน้องใหม่ อ่า ผู้ใดสนใจน้ำยำนะคะ สั่งมาไต่ไต่คลิปได้เลยค่ะ อีเวอร์ยินดีบริการค่ะ เพิ่นมีเอ่อสองสองสอง service อยู่ค่ะ อีเวอร์ส่งทั่วจังทั่วอำเภอกุดจับ <laughs> ฝากเพิ่นไปก็ได้ หรือว่าสิอีเวอร์สิขับรถไปส่งฮอดบ้านก็ได้ค่ะ <laughs> สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ทุกการคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆเด้อค่ะ ผู้ใดอยากมากินข้าวซุมอีเวอร์ได้เด้อค่ะมื้อหน้า ยินดีค่ะ อีเวอร์สิพากินลงช่อง <laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ